สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูนัทแจ้งอรุณ ในเรื่อง อะไรคะ โจทย์ปัญหาการบวกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าโจทย์ปัญหาการบวกคืออะไร ก่อนที่เราจะมาเขียนโจทย์ คุณครูอยากจะให้นักเรียนมาดูที่ภาพก่อนนะคะ ในภาพจะมีแอปเปิลอยู่ในกระจาดนะคะ ถ้ามีภาพอย่างนี้ บางทีเขาก็จะไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะ เขาก็สามารถจะนับได้เลย อย่างลูกๆก็จะนับได้เลยค่ะ ไหนลองดูสิคะ แอปเปิลแดง หนึ่ง สอง สาม สี่ แอปเปิลแดงมีสี่แล้ว ทีนี้ไปดูแอปเปิลเขียวค่ะ หนึ่ง สอง สาม นักเรียนก็สามารถจะนับรวมกันได้เลยค่ะ แอปเปิลแดง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฉะนั้นเมื่อรวมทั้งหมดแอปเปิลในกระจาดก็คือเจ็ดผลนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะเอาแอปเปิลมาใส่กระจาดแล้วจะมาลองเขียนดูนะคะครูใส่ไปแล้วสอง สาม สี่ ทีนี้เราจะมาเขียนโจทย์กันค่ะ นักเรียนเห็นว่า ในกระจาดมีแอปเปิลสีแดงเท่าไหร่คะ อ่าเราก็จะเขียนเป็นโจทย์ปัญหาว่า ในกระจาดมีแอปเปิลสีแดงสี่ผลนะคะ ต่อไปค่ะ ในกระจาดมีแอปเปิลสีเขียวอีก สามผล อันนี้เรียกว่าโจทย์ปัญหาแต่มาดูซิว่า โจทย์จะถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าในกระจาดมีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผล อ่านะคะทีนี้เราก็จะมาหาวิธีทำ ถ้ามีภาพนักเรียนก็ไม่ต้องมาตั้งบวกตั้งลบนักเรียนก็นับในกระจาดได้เลย แต่ถ้าไม่มี มีแต่โจทย์ นะนักเรียนก็ต้องเอามาตั้ง ดูนะคะโจทย์บอกอะไรบ้างโจทย์ถามอะไรบ้าง อ่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คือในกระจาดมีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลอันนี้โจทย์ถามนะคะเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องหา และโจทย์บอกอะไรเราบ้าง โจทย์บอกว่าในกระจาดมีแอปเปิลแดง สี่ผล และโจทย์ก็บอกอีกว่า มีแอปเปิลเขียวอีกสามผล สิ่งที่โจทย์อยากรู้คือ ทั้งแอปเปิลแดง แอปเปิลเขียวเมื่อใส่รวมกันไปในกระจาดแล้วเป็นกี่ผล เราก็มาตั้งดู ในกระจาดมีแอปเปิลสีแดงสี่ผลนะคะ และก็มีแอปเปิลสีเขียวอีกสามผล เขาบอกว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ เขาอยากรู้จำนวนทั้งหมด เราก็ต้องเอาไปรวมก็คือบวกนั่นเอง สี่บวกสาม นักเรียนก็ลองเอาสี่ไว้ในใจ สี่แล้วนับต่ออีกสามสิคะ สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เท่ากับเจ็ดนะคะ เมื่อโจทย์ถามเราก็ต้องตอบ ทีนี้เรามาดูเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก ดูรูปลักษณะของโจทย์ปัญหานะคะ เอาอ่านโจทย์สิคะ เจนี่มีดินสอสีแดงหกแท่ง สีฟ้าสองแท่ง เจนี่มีดินสอรวมกันทั้งหมดกี่แท่ง นักเรียนหาซิว่าโจทย์ถามว่าอะไร ถ้านักเรียนยังไม่รู้คุณครูจะบอกส่วนที่โจทย์ถามให้นะคะ โจทย์ถามว่าเจนี่มีดินสอรวมกันทั้งหมดกี่แท่ง เราจะหาคำตอบได้ เราก็ต้องขึ้นไปดูว่าโจทย์บอกอะไรเราบ้าง อ่า โจทย์บอกว่าจินนี่มีดินสอสีแดงหกแท่ง และก็ดินสอสีฟ้าอีกสองแท่ง โจทย์อยากรู้ว่าเจนนี่มีดินสอรวมกันทั้งหมดกี่แท่ง อ่า สีแดงหกแท่ง กับสีฟ้าอีกสองแท่ง คำว่ารวมกันก็คือต้องเอามาบวก อ่า หกไว้ในใจยกขึ้นมาสองนิ้วแล้วนับต่อสิคะ หก เจ็ด เท่ากับอะไรคะ หก เจ็ด แปด นักเรียนบวกได้เท่าคุณครูไหมคะ เวลาโจทย์ถามโจทย์ปัญหาจะมีคำถามว่าเจนนี่มีดินสอรวมกันทั้งหมดกี่แท่ง เวลาเราตอบขั้นสุดท้ายที่เราจะตอบเราก็ต้องบอกว่า เจนี่มีดินสอรวมกันทั้งหมด แปด แปดอย่างเดียวไม่ได้หน่วยเป็นแท่งนะคะ ลืมไม่ได้เลย และตอนตอบให้นักเรียนสังเกตนะคะ เลขแปดที่ตอบนั้นจะต้องเป็นเลขไทยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นยาวๆลงมานะคะ เป็นอันว่าจบหนึ่งข้อ อันนี้คือโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ ครูจะแถมอีกหนึ่งข้อ นะคะมาช่วยอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ วันจันทร์นิดอ่านหนังสือไปห้าหน้า วันพุธ ไปอ่านอีกสี่หน้า นิดอ่านหนังสือได้ทั้งหมดกี่หน้า เรามาดูซิว่านักเรียนต้องศึกษาเลยว่า โจทย์ถามอะไร นักเรียนลองบอกคุณครูสิคะโจทย์ถามว่ายังไง ข้อความสุดท้ายของโจทย์จะเป็นคำถามเสมอนะคะนักเรียนลองดู นิดอ่านหนังสือได้ทั้งหมดกี่หน้า อ่านได้กี่หน้ายังไม่รู้แต่โจทย์บอกอะไรเราบ้าง โจทย์บอกว่าวันจันทร์นิดอ่านได้ห้าหน้า นะคะ แล้ววันอังคารไม่อ่านมาอ่านวันพุธอีกวันหนึ่ง พุธอ่านได้สี่หน้า ทีนี้เราก็จะรู้แล้ววันจันทร์อ่านเท่านี้วันพุธอ่านเท่านี้ ฉะนั้นอ่านไปได้กี่หน้าก็มาดูนะคะ วันจันทร์อ่านได้ห้าก็เอาห้ามา วันพุธอ่านอีกสี่เขาบอกว่าอ่านได้ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดก็คือต้องเอามา รวมกันก็คือบวก ห้าบวกสี่นักเรียนก็จะเอาห้าไว้ในใจก่อนห้าแล้วยกขึ้นมาสี่นิ้วนับต่อหก เจ็ด แปดเก้า ได้เท่าคุณครูไหมคะ เท่ากับเก้า เราจะตอบเลขเก้าลงไปเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้ โจทย์ปัญหาต้องมีการตอบเป็น ตัวหนังสือด้วย ก็เลยตอบว่านิดอ่านหนังสือได้ทั้งหมดเก้าหน้าอย่าลืมนะคะตรงตอบต้องเป็นเลขไทยนะคะ แล้วก็ขีดเส้นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์อันนี้แหละ คือเรียกว่าโจทย์ปัญหาแล้ว ลูกๆก็แสดงวิธีทำนะคะลองไปดูในใบงานแล้วก็ลองแสดงวิธีทำดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องโจทย์ปัญหา คุณครูเอาเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกแบบง่ายๆให้นักเรียนได้คิด และก็ได้ทำอย่างเข้าใจต่อไปก็จะมีเรื่องโจทย์ปัญหาการลบ แล้วก็จะมีบวกลบละคนคือในหนึ่งข้ออาจจะมีทั้งบวกและลบ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันบทเรียนหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอให้ลูกๆเป็นเด็กดีและก็ตั้งใจ ทำงานที่คุณครูมอบหมายไปให้นะคะสวัสดีค่ะลูกๆกอไก่